รับมาสดๆร้อนๆครับ ครับผม รับมาสดๆร้อนๆนะครับ อันนี้คือฟ้าลง โอ้โห แตกเหมือนเม็ดมะขามเลย ฟิวส์แตกเหมือนกระจกเลยนะครับเนี่ย อันนี้เคสนี้เขาบอกว่าบ้านเขาไฟตกด้วยนะ ไฟตกด้วย เขาอยู่นาจะรวยนะนี่ ครับ คนนาจะรวย ครับตู้เย็นยี่ห้อ อะไรเอ่ย ตัว H ครับ ใช่ครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าซ่อมแพงจะซื้อใหม่ ถ้าไม่ซ่อมผมจะซื้อเอาเลย <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นระบบไฟนะครับ ระบบน้ำยาคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรครับ ครับเป็น คอมเพรสเซอร์ใช้ R600 นะครับตัวนี้ R600 สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับตู้เย็นทุกวันนี้ อันนี้ท่อทองแดง ทองแดง นี่ไม่เจอ ล็อกริงตรงนี้ ล็อกริงตรงนี้ นี่ท่อมิเนียมครับท่อมิเนียม ครับโอกาสที่จะรั่ว ต่อไปในอนาคตมีสูง ครับ ใช้ไปเรื่อยๆรั่วแน่นอนครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็เหมือนกันหมดครับทุกวันนี้ตู้เย็นนะ ครับ134กับ R600 R600 นี่ โอ้โห เขาเรียกว่าบอบบางมากครับ ซ่อมยากกว่า อันนี้ก็ เป็นการเช็คว่าอะไรเสียนะครับนี่ก็เป็น ที่ระบบไฟเพราะว่าฟ้าลงครับตัวนี้ฟ้าผ่า แล้วก็ประกอบว่าบ้านลูกค้าก็มี ไฟมันตกด้วยนะครับตัวนี้ ครับ ตามข้อมูลที่ลูกค้าแจ้ง เครื่องนี้ อาการไฟไม่เข้าครับเครื่องนี้ ครับ ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ไฟติดไหม ติดครับผม ไฟติด นะครับ เสียบได้สักพักหนึ่งแล้ว เย็นเจี๊ยบครับ R600 เย็นไว ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความเย็น ไฟไม่เข้านะครับ ก็เป็นเพราะว่าฟ้าลงครับ แผงวงจรพัง ก็ได้ทำการซ่อมเสร็จ แล้วก็ได้ลองเครื่องไว้สักพักหนึ่งแล้วครับ มาดูข้างหลังกัน อ้าว ปิดแล้วนี่ โอ้ โทษทีครับ ไขน็อตปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงวงจรช็อตครับ โอเค มันหมานทุกท่าน สวัสดีครับ